กฎแรงดึงดูดคืออะไร หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่พี่ปาเชื่อว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นพี่ปามีคำถาม เราเคยได้ยินคำว่าสสารใช่ไหม เออ สิ่งที่เล็กกว่าสสารคืออะตอม ถูกต้องไหมคะ แล้วมันมีสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมไหมนะคะ อันเนี้ยก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งที่ชื่อท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ท่านก็เลยนำอะตอมเนี่ยนะคะมาผ่าครึ่งดู ปรากฏว่ามันมีแต่ความว่างเปล่า และความว่างเปล่าเนี่ยค่ะก็คือพลังงาน ในภาษากฎแรงดึงดูดเขาเรียกว่าควอนตัมนะคะ มันสื่อสารถึงกันโดยการสั่นสะเทือนค่ะ เหมือนร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นก้อนพลังงานก้อนหนึ่ง ที่เราสื่อสารถึงกันน่ะก็ด้วยการสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ อันที่เราสื่อสารถึงกันได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย เราก็เพียงนะคะใช้แรงสั่นสะเทือนในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก ให้มันไปอยู่ในระนาบเดียวกันกับแรงสั่นสะเทือนในสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็จะได้ในสิ่งนั้นนะคะ อันนี้แหละค่ะที่เรียกว่าวิธีการทำงานของกฎแรงดึงดูด